การทำพระยานาคราช ซึ่งมีพระสงฆ์พระมหาเถระ
วันนี้เรามาที่วัดดอนใหญ่นะคะมา
ท่านพระครูสุเทพสังฆรักษ์ทิตาวโรเจ้าวาดวัดดอนใหญ่และคณะ
ดูพญานาคที่วัดดอนใหญ่กันค่ะ
พระภิกษุสงฆ์ที่
ดูอาจารย์ โอ้โห
ป ระจำอยู่ในวัดดอนใหญ่แห่งนี้ตลอดถึงภาคส่วนของพ่อค้าประชาชนอุบาสกอุบาสิกาที่ได้ถวายการอุปถัมภ์ วัดดอนใหญ่แห่งนี้นะครับไม่ว่า
ไปกันค่ะ ไปกันค่ะวัดดอนหวายปทุมธานีนะคะก็จะมี
แล้วก็ได้อุบัติเป็น มนุษย์สืบเรื่อยมาไม่ว่าจะเป็น
ลอ
มโหสถ
ดพญานาค
หรือ
กันนะคะ
ท่านผู้เป็นบัณฑิตวิทูลบัณฑิตเหล่านี้ตลอดถึง
ด้านในจะมี
องค์พระเวสสันดรที่ได้
พญานาค เดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกท่านไปชมด้านในนะคะ
ทูลชาติ
อันนี้มาตามรีวิวเลย
ชาติในชาติที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้
เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะ อาจารย์ อาจารย์ เดี๋ยวเราก็ ต้องเดินระยะหนึ่งเพราะยาวมากเลยนะคะ
ยาวมากครับ ยาวจริงยาวมากยาวมากเลย
ยาวนะ อันนี้ยังทำไม่เสร็จนะ ถ้าเสร็จแบบว่าสมบูรณ์นี่คือสวยมากเลยนะคะ แต่ก็ต้องใช้ทุนนะคะ ทุนก็คือพี่ๆที่มาร่วมบุญนะคะ ท่านไหนอยากร่วมบุญก็มาวัดดอนใหญ่ปทุมธานีนะคะ แต่เราไปชมด้านในเลยนะ เพราะยาว
ใกล้จะถึงความจริงแล้วครับ ใกล้ถึงความจริงแล้วอีกนิดเดียวครับ
ถึงแล้วค่ะด้านใน
เห็นแล้วครับที่มาแล้วครับนะ
เราลอด พญานาค เรียบร้อยแล้วนะคะ คนจะเยอะหน่อยนะคะ ถ้าจะเอาคนน้อยๆต้องมาวันธรรมดานะ
ดูครับต้องมาธรรมดาครับ
ด้านในโอ้โหดูความอลังการค่ะ อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ ถ้าเสร็จสมบูรณ์ดีนี่คือจะต้องอลัง การมากๆเลยค่ะ
ครับนี่เราจะพาไปดูน้องพญานาคที่โด่งดังมาครับ
น้องพญานาค ลูกพญานาค
อันนี้พญานาคพญานาคพญานาคอันนี้ สั้นเลย จะถึงปลายหมายปลายทางครับ
เรียนมาสักการะ
เราจะไปเจอ
กราบขอพร
น้องพญานาค
และสิ่งสำคัญที่ต้องการเสริมบารมีนะครับ
อันนี้พญานาคยิ้มครับนี่พญานาคยิ้ม
เชิญ
เห็นพญานาคยิ้มไหมฮะ
เขียนชื่อนามสกุลเขียนรอย
นี่คือพญานาคยิ้มครับเป็นพญานาคยิ้ม
ผ้าสีแดงผ้าสีประจำวันเกิดของท่านเลยนะครับ
เป็นพญานาคยิ้มครับยิ้มต้อนรับครับ
ถ้ามีโอกาสก็ขอเรียนเชิญนะครับรับผ้า
เป็นศิลป <coughs> เป็นศิลปะที่สวย
ใช่
สี
มาก
ใช่ใช่
ประจำวันเกิดเป็นสีมงคลนะครับก็จะเป็นการเปิดดวงแล้วก็
ส่วนนี้ ปู่พญานาคเขาเรียกปู่พญานาคครับที่มีหงอน
เสริมทรัพย์บารมีเป็นมงคลพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็ เรียนเชิญเลยนะครับ สำหรับท่านที่จะเขียนผ้านะครับนำชื่อนามสกุลของท่านก็สามารถที่จะ มารับผ้าสีประจำวันเกิดได้เลยนะครับ
วันนี้ ไม่
อัน
ตามกำลังศรัทธานะครับเมื่อท่านได้เขียนชื่อนามสกุลเรียบร้อย
นี้พญานาค อันนี้อะไร
นะครับท่านก็นำไปอธิษฐานอยู่ที่หน้าถ้ำ นะครับเมื่อท่านมาด้วยกันนะครับท่านก็สามารถใช้ชายผ้าผูกต่อกันได้เลยนะครับ
นี่ก็ พญานาค
และไปอธิษฐานที่หน้าถ้ำขอพรกันซะก่อน นะครับขอบารมีขอเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาหนุน
น่ารักมาก
นะครับชีวิตตัวของเราครอบครัวของเรา นะครับให้ชีวิตครอบครัวตัวหนุนเงินหนุนทองหนุนบารมีหนุนสิ่งที่ดีปกปักรักษา
พญานาค
นะครับมาหนุนชีวิตตัวเราให้เป็นสิริมงคล
พญานาค
นะ
ที่ตั้งใจมีโอกาสได้กราบไหว้ขอพรนะครับเป็นการผูกผ้า
พญานาค
หนุนดวงโภคทรัพย์บารมีเป็นทานบารมีศรัทธานะครับ
พญานาค
แอดถ่ายนะไอ้ถ่าย
ตั้งใจมีโอกาสได้ต้นมงคลท่านสามารถที่จะร่วมกองบุญตามอัธยาศัยเลยนะครับ
พญานาค พญานาค
สิ่งสำคัญนะครับก็จะเป็นการสร้างกุศลผลบุญร่วมเป็นเจ้าภาพ
เดี๋ยวเราไปถามอาจารย์กันนะคะว่า ไทย 1 ตุลาคม มีอะไรคนเยอะมากๆนะคะแนะนำมาวันธรรมดา
นะครับสร้างองค์พญานาคนะครับที่กำลังตกแต่งประดับประดาอยู่
อาจารย์ อยู่นี่เอง
อยู่นี่อะไรครับผม
อีกหลายอย่างด้วยกันนะครับ
แอดจะถามอาจารย์ว่า
ดังนั้นสิ่งสำคัญนะครับเรามา
อ่ะ
ไทยวันที่1 ตุลาคม 2568เนี่ย
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเงินทุกบาทสตางค์ที่ท่านได้ทำบุญ
ครับผม
เมนูเต็ม
นะครับไม่ว่าจะเป็นการบูชา
ของอาจารย์มาครบแล้วแต่ว่า
เอาครบแล้วครับ
ดอกไม้ผ้า
อาจารย์จะมี
ไม่ว่าจะเป็นการบูชาวัตถุมงคลหรือสิ่งของ
จุดเลขธูปคือวันที่
ถูกต้องครับ
ต่างๆนะครับเราต้อง
30 2ทุ่มตรงเพราะว่า
ครับผมใช่ครับ
ถือว่าเรามาร่วมช่วยกันสร้างองค์พญานาค
ไทยวันที่ 1 ตุลาคม 2568เนี่ย
สร้างห้อง
ใช่ครับ
เราจะมีการจุดเลขธูป 2 ทุ่มตรง
ศึกษาเพื่อเป็นการปลดทุกข์ปลดโศก
ถูกต้อง 2 ทุ่มตรงครับ
ถ้าท่านไหนไม่อยากพลาดเห็นคลิปนี้
นะครับเรามีโอกาสมาแล้วก็ขอโมทนาบุญ
อย่าพลาด
กดติดตามกดไลค์กดแชร์
นะครับสร้างไว้ในพระพุทธศาสนา
พิมพ์ใต้คลิปว่าไปต่อ
ให้เป็นวัตถุถาวร
ไปต่อกับอาจารย์
ไทย
นะครับเรา
สิงห์
ใช่ไทยของอาจารย์ทำสำเร็จกี่รอบแล้วนะอาจารย์
มีโอกาสได้ นำบุตรธิดาลูกหลานของเรามา
2 รอบแล้วครับผม
2รอบติดแล้วนะคะ
กราบขอพรได้
ใช่ครับผม
ใครอยากได้ครบ
มาชมบารมี
อยากได้เลขธูปด้วยเพราะว่า2 รอบที่ผ่านมาเราทำสำเร็จคือเลขธูปที่เราจุดได้
ในอุทยานงานบุญงานธรรมแบบนี้ นะครับให้เป็นความเป็นมงคล
แต่
ถูกต้องครับ
แก่ตัวเราด้วย
เมนูเต็มก็สำคัญนะคะเพราะ
นะครับก็ขอ
ใช่ครับ
เราจะรู้เลยว่า
เรียนเชิญนะครับ
เราจะไปตัวเน้นอะไร
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวพี่ๆรับชมกันค่ะ
สำหรับท่านที่เดินทางมาแล้วนะครับจะผูกผ้าหนุนดวงก็
มารีบ
มารับผ้าสีมงคลก่อนนะครับสีประจำวันเกิดอยู่ด้านนี้เลยนะครับอยู่ด้านใน
นี่เลยชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ
นะครับเป็นผ้าสีประจำวันเกิดนะครับเรามาเขียนชื่อนามสกุล
ถ้าท่านไหน ไม่อยากพลาดก็ต้องแชร์ไว้หน้า
อธิษฐานขอพรนะครับเรามีโอกาสก็
เฟซตัวเอง
ใช่
อ่า
เขียนชื่อก่อนสักก่อนนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ
แล้วเจอกันนะคะ
ฝากดวงหนุนดวงไว้
ครับผม